โอ๊ย โอ๊ย นี่แกเป็นใครเนี่ยมาตบหน้าฉันทำไมแกเป็นบ้าหรือไง
ยังจะมาตีหน้าซื่อ ไม่ยอมรับความจริงอีกเหรอ แกนี่มันหน้าด้านร้ายยังไอจริงๆเลยนะ
นี่พูดบ้าอะไรฉันไม่เห็นจะรู้เรื่องเลย
ฮะ ยังไม่อยากยอมรับความจริงอีกเหรอ
ยอมรับบ้าอะไรฉันก็เดินของฉันมาดีๆ จู่ๆคุณนั่นแหละเดินมาตบหน้าฉัน ฉันจะไปแจ้งความข้อหาที่แกทำร้ายร่างกายฉัน
โอ้ แจ้งความ ยังมีหน้าจะไปแจ้งความผมอีก ผมไม่แจ้งความคุณมันก็ดีแค่ไหนแล้ว นี่คุณ ผมให้โอกาสคุณอีกครั้ง คุณยอมรับมาโดยดี เดี๋ยวนี้ เฮ้ย ผมนี่ยอมใจผู้หญิงอย่างคุณจริงๆเลยนะ ดูเขาสิ มันน่าสงสารแค่ไหน แต่ดูคุณสิ ขโมยได้แม้กระทั่งเงินของคนตาบอด คุณนี่มัน
นี่มันใส่ร้ายฉันนะนี่มันเงินของฉัน
ได้ ไม่ยอมรับใช่ไหม งั้นคุณดูนี่สิ หลักฐานเต็มตา
กูไม่อยากอยู่แล้วไอ้
พี่อย่าทำแบบนี้เลย ทุกปัญหาย่อมมีทางออกของมันอยู่แล้ว สิ่งที่พี่ทำอยู่ มันไม่ใช่ทางออกที่ดีหรอกนะ พี่ดูอย่างหนูสิ หนูเป็นแบบนี้ แต่หนูยังมีแม่ มีน้องที่หนูต้องดูแล หนูเองก็เคยคิดแบบพี่มาก่อน แต่พอกลับมาคิดดูดีๆแล้ว แม่หนูก็ป่วย น้องหนูก็กำลังเรียนหนังสืออยู่ ถ้าไม่มีหนู พวกเขาจะอยู่กันยังไง นี่แหละ คือเหตุผลที่หนูต้องสู้ต่อไป พี่เองก็ควรจะคิดหน้าคิดหลังก่อนที่จะทำอะไรลงไปนะ สู้ๆนะพี่
น้องครับ ขอบคุณมากเลยนะ ที่ช่วยเตือนสติพี่ แต่แค่ผู้หญิงคนเดียว ทำไมต้องไปแคร์กับมันด้วยวะ ถ้าเมื่อกี้ผมคิดสั้นไป เงินทองทั้งหมดของผม มันก็คงไม่มีค่าอะไรเลย น้องครับ น้องเก็บเงินก้อนนี้ไว้นะ เอาไปรักษาดวงตาของน้อง พี่ขอบคุณอีกครั้งนะ ที่ช่วยเตือนสติของพี่
พี่คะ พี่คะ หนูรับเงินพี่ไว้ไม่ได้หรอกนะ พี่ หนูรับเงินพี่ไว้ไม่ได้หรอกนะคะ พี่ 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 หนูรับเงินพี่ไว้ไม่ได้หรอกนะคะ พี่ เงิน เงินหายไปไหน เงิน
ทีนี้จะเอาเงินของน้องเขาขึ้นมาได้หรือยัง
สุดหล่อ งั้นเอางี้ไหม เรามาคุยกันดีๆ เงินนี้มีเงินอยู่100,000 บาท เรามาแบ่งกันคนละครึ่ง เอาไหม เอานะ คนขอทานแบบนั้น เดี๋ยวเขาก็หาเงินใหม่ได้เองแหละ
ฮัลโหล นี่กูเมื่อไหร่จะคืนวะ ถ้าไม่รีบคืน กูไม่รับประกันชีวิตครอบครัวมึงนะเว้ย จะเกิดอะไรขึ้น กูก็ไม่รู้เหมือนกัน กูให้เวลามึง2 วัน
พี่ครับพี่ผมขอ2 เดือนได้ไหมครับผมเอามาคืนแน่นอน2 เดือนนะพี่นะ
มึงยังมีหน้ามาต่อรองกับกูอีกเหรอ2 วันก็คือ2 วัน
พี่พี่พี่ พี่
เอานะเอานะ ไม่ต้องคิดมากหรอก คุณก็มีเงินใช้ ฉันก็มีเงินใช้ เราต่างฝ่ายต่างก็ได้เงินมาฟรีๆ ไปต่อชีวิตไง นะ อ่ะ เอาไป เอาไปเถอะนะ
เดี๋ยวก่อนสิ ไม่แบ่งให้ผมด้วยล่ะ
นี่ แกเป็นใครแล้วมาเกี่ยวอะไรด้วยเนี่ย
ผมเป็นใครไม่สำคัญหรอก แต่ผมได้ยินที่คุณสองคนคุยกันหมดแล้วนะ อ๋อ แล้วผมก็มีคลิปเสียงเก็บไว้ด้วย ถ้าคุณไม่แบ่งผม เรื่องนี้ถึงหูตำรวจแน่ เอาไง คุกนะ
พี่ครับงั้นเอาแบบนี้ไหมครับ เราสามคนมาแบ่งกันเท่าๆกัน จะได้ไม่ต้องมีปัญหาไงครับ
โอ๊ย เออ นี่แกทำอะไรเนี่ย
ผมจะเอาไปคืนเจ้าของ
นี่ แกคิดว่าแกทำแบบนี้แล้วเขาจะยกย่องความดีของแกงั้นเหรอ
ผมไม่แคร์หรอกนะ ว่าใครจะมายกย่องความดีของผมหรือว่าไม่ยกย่อง แต่ผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมทำมันถูกต้องแล้ว และผมขอเตือนไว้ก่อนนะ อย่าได้คิดรังแกคนที่ไม่มีทางสู้แบบนี้ ถ้าไม่งั้นคุณจะได้เห็นดีกันแน่ ไสหัวออกไปได้ละ ก่อนที่ผมจะไปแจ้งความ ไป
พี่ครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่จริงแล้วเงินก้อนนี้ผมก็ไม่ได้อยากได้หรอกนะครับ แต่ว่าผมไปสร้างหนี้ทิ้งไว้ก้อนหนึ่ง แล้วเจอเหตุการณ์เมื่อกี้ มันก็เลยทำให้ผมเกิดความคิดชั่ววูบขึ้นมานะครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมต้องขอโทษด้วยพี่ เงินก้อนนี้ผมคืนนะครับ
นี่น้อง พี่ไม่รู้หรอกนะ ว่าน้องไปติดหนี้อะไรใครยังไงมา แต่สิ่งที่น้องทำมาถูกแล้ว เพราะการไปเอาเงินของคนอื่นมาแบบนี้มันไม่ถูกต้อง มันเป็นบาป นี่ แต่พี่ก็เชื่อนะว่าลึกๆของน้องก็เป็นคนดีคนหนึ่ง อย่าให้มารผจญครอบงำความดีของตัวเองแบบนี้เข้าใจไหม
ครับพี่ ผมเข้าใจแล้วครับ ขอบคุณมากนะครับพี่ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
เดี๋ยวก่อน ว่าแต่ติดหนี้เท่าไหร่
ผมไปติดไว้20,000นะครับ
งั้นเอาเงินของพี่ไปใช้หนี้ก่อนก็ได้ เอาบัญชีมา
เออ ไม่ได้มั้งครับพี่ แล้วจะให้ผมคืนพี่ยังไงล่ะ
อ๋อ เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงหรอก บริษัทพี่อยู่ข้างหน้านี่เอง ชื่อบริษัทนั่งเคลิ้ม มีเมื่อไหร่ค่อยมาคืนก็ได้
บริษัทนี้ผมรู้จักครับ ผมผ่านทุกวันเลย ได้ครับพี่ งั้นผมจะแวะไปคืนให้พี่นะครับ
อืม โอนให้แล้วนะ
ขอบคุณมากนะครับพี่ พี่เชื่อใจผมเถอะนะ ผมกลับมาคืนแน่นอน ขอบคุณมากครับ
น้อง พี่เอาเงินกลับมาคืนให้แล้วนะ
พี่ได้เงินนี้คืนจากไหนคะ
เราไม่ต้องรู้หรอก รู้แค่ว่าได้เงินคืนกลับมาก็ดีแล้ว พี่เป็นกำลังใจให้นะ
ขอบคุณพี่มากเลยนะคะ ขอบคุณนะพี่ ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไร พี่เชื่อว่าไม่มีอุปสรรคไหนที่ข้ามผ่านมันไปไม่ได้หรอก
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
พี่ไปนะ
ค่ะ